การที่ถือศีลอดจันทร์พฤหัสมันสามารถที่จะลดอัตราการเกิดของโรคหัวใจทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นไหมคุณหมอ
อันนี้จริงครับมีมีการศึกษาจริงๆว่าคนที่ทำ ไอ เอฟ ผมผมขอใช้ ไอ เอฟ แล้วกันเพราะว่าการถือศีลอดไอ
ศึกษาเขา ไอ เอฟ
เอฟ
ครับ
ว่ามันลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้จริง
อ๋อ
แล้วฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นการศึกษาเชิงการที่ดูนะครับผมมีเพื่อนเนี่ยที่มาจากครอบครัวที่มีคนเป็นโรคหัวใจเยอะโรคสโตรกเยอะแล้วสังเกตเลยว่าในคนที่เขาถือสุนัขเป็นประจำเนี่ยเทียบกับลูกพี่ลูกน้องเขาที่อายุเท่าๆกัน
ครับ เป็นกันแล้ว
อ่าเขาไม่เป็นก็เห็นหลายๆครอบครัวเห็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ เป็นทางออกนะฮะ ต้องมีป้ายในงานใช่ไหมฮะว่าใครที่มาเนี่ยสมมติว่างานเสาร์อาทิตย์อ่ะวันจันทร์ถือศีลอดด้วยนะจะได้ลดลดไขมันจากมัสมั่นหรืออะไรเงี้ย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็บางอย่างบางอย่างนะครับเราทำอิบาดะห์เพื่อให้เราพอใจแต่ว่าเราก็อาจจะเหน็บแถมว่าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงตายจากโรคบางอย่างเราหวังว่าการถือศีลอดเนี่ยจะช่วยลดโอกาสเกิดโรคพวกนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อ่าโอเคครับมีคำถามอื่นไหมครับพี่น้องเชิญครับมีเอาไมโครโฟนไหมครับ
เชิญ อ๋อไอเอฟคืออะไรคุณหมอครับ
ไอเอฟคืออะไรคุณหมอไอเอฟ คืออะไรครับ
คือไอเอฟ เนี่ยนะครับมันมันแปลว่า intermittent fasting มันแปลว่าการอดอาหารเป็นช่วงๆครับคือจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเอ่อเทรนด์นะครับแนวโน้มของของคนหนุ่มสาวหรือคนในปัจจุบันเนี่ยจะใส่ใจกับสุขภาพตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับเขาก็หาวิธีต่างๆทำสุขภาพดีขึ้นเช่นกินคีโต กินวีแกนหรือบางครั้งก็เรื่องของการอดอาหาร
กินคีโตคืออะไรครับวีแกนคืออะไรครับ
วีแกนเนี่ยมันแปลว่าการไม่กินเนื้อสัตว์
มังสวิรัติ
มันคล้ายๆกับมังสวิรัติแต่อาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างเช่นวีแกนเนี่ยมังสวิรัติแต่กินไข่ได้อ่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ากินเนื้อชดเชยได้
ครับ
อ่าแล้วแล้วก็คีโตเนี่ยคีโตเนี่ยคือสารตัวหนึ่งที่เกิดจากการสลายของโปรตีนแล้วก็ไขคือไขมันเป็นหลักนะครับการสลายของไขมันเป็นหลักสารตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดการคนที่ไม่ได้กินแป้งไม่ได้กินน้ำตาล
คีโต คือเขาไม่กินข้าวไม่กินของหวานเลย
ใช่ครับแล้วจะหวังให้ร่างกายเนี่ยดึงเอาไขมันมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกิน
ขนมปังอะไรไม่กินเลย อ๋อ
ketogenic diet เนี่ยก็ช่วยลดน้ำหนักได้ในคนบางคน
ครับ
ทีนี้นอกจากไอ้ขบวนการทั้งหลายแล้วเนี่ยการอดอาหารเนี่ยเขาอดกันจริงๆเลยนะครับเช่นวันนึงกินแค่สี่ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยไม่กินเลยแต่เขาดื่มน้ำได้กินกาแฟดำได้
สี่ชั่วโมงที่กินได้อะ
นี่กินได้
นอนบวกแปดก็แสดงว่าช่วงนอนเขาไม่ได้กินอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ไม่กินอยู่แล้ว
โอ้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ก็เยอะเหมือนกันบางคนก็อาจจะอ่าแปดชั่วโมงกินได้บางคนก็สิบสองชั่วโมงกินได้แล้วแต่ว่าเขาทำแบบเข้มข้นขนาดไหน
อ่า
แต่คนที่ทำแบบการทำอดอาหารเป็นช่วงหรือว่า intermittent fasting เนี่ยมันก็พ้องการถือศีลอดของเรานะครับแต่ของเราเนี่ยทำด้วยใจเพราะเราทำให้เราพอใจเป็นอิบาดะห์แล้วเราได้ของแถมคือว่าถ้าเราไม่มากินเยอะเกินไปตอนที่เราละศีลอดเนี่ยเราก็ได้ ไอ เอฟ ได้การทำอดอาหารเพื่อสุขภาพไปด้วย
ไอ เอฟ เขากินได้ไหมครับตอนตอนทำ ไอ เอฟ อยู่กินอะไรได้บ้าง
เขาดื่มน้ำได้
ดื่มน้ำ
กินอาหารกินของกินกาแฟดำได้
กาแฟดำไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลกินดื่มชาหรือแค่กินอะไรที่ไม่มีแคลอรี่หรือกระตุ้นให้เกิดการกระตุ้นน้ำตาลเนี่ยได้
กินของศูนย์แคลอรี่ได้
ใช่ครับ
แต่แต่ถือศีลอดเราไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะเพราะถือศีลอดของเราคือทำให้เราพอใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องจริงถือศีลอดเนี่ยเราพูดแต่เรื่องกินแต่มุมหนึ่งที่ผมลืมไปเนี่ยเราต้องยับยั้งชั่งใจเราต้องชำระจิตใจ
อ๋อ อ่า
เราต้องไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการถือศีลอดเนี่ยมันมากกว่าการทำ ไอ เอฟ เพราะว่ามันผ่านกระบวนการขัดเกลาในทุกกระบวนการอันเป็นแรงจูงใจให้มนุษย์ตกต่ำ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ ไอ เอฟ เนี่ยมันเป็น กิจกรรมฮิตสำหรับคนรุ่นใหม่ครับที่อเมริกาเขาถือศีลอด แต่เขาไม่เรียกว่าถือศีลอดเขาเรียก ไอ เอฟ เขาก็ เขาจะหยุดเป็นช่วงๆครับก็จะมี ยี่สิบสามทับหนึ่งคือ ถือศีลอดยี่สิบสามแต่กินกินของศูนย์แคลอรี่ได้หนึ่งชั่วโมงกินอะไรอย่างเงี้ยฮะ บางทีเขาก็เขาก็เขาก็ทำกันนะฮะ
คนคนหนุ่มๆสาวๆบางคนที่
เขาทำกันพวกแบบมาร์คซักเคอร์เบิร์กเลยพวกเนี้ยอีลอนมัสอะไรพวกเนี้ยเขาจะทำกันแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มฮิตกันประมาณสัก
เขาบ้าคลั่งอะเขาอะไรเงี้ยเขาทำได้ครับ
สองสาม ปีเขาก็มีผลวิจัยบอกว่าทำแบบนี้แล้วสุขภาพดีแต่ที่ตรงกับมุสลิมมากที่สุดคือ สิบหกทับแปด ก็คือถือศีลอดสิบหกชั่วโมงทานได้แปดชั่วโมงแต่ส่วนมากเขาจะถือกันตอนประมาณหลังอาหารเที่ยง
ใช่ครับ
จนกระทั่งไปถึงช่วงเช้า เขาถือตอนกลางคืนไงฮะใช่แต่ของมุสลิมเราเนี่ยถือตอนกลางวัน ถือตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตก และเราไม่กินอะไรเลย ซึ่งผลเนี้ยคุณหมอเคยโดนตอนเด็กๆใช่ไหมคุณครูจะว่า
คือคือเรื่องนี้เนี่ย
เราถือศีลอดตอนเด็ก
คือคือจริงๆในฐานะการเป็นมุสลิมที่เกิดมาในประเทศไทยหรือสังคมที่เราเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับ
ใช่ฮะในกรุงเทพนี่แหละ
เราต้องโดนท้าทายถ้าเราเรียนโรงเรียนทั่วๆไปว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันขัดต่อหลักการทั่วไปหลักการสุขภาพไหมเช่นมีคุณครูหรือมีเพื่อนถามว่าถือศีลอดเนี่ยไม่กินอาหารให้ตรงเวลาเนี่ยเป็นโรคกระเพาะไหม
เคยโดนไหมฮะตอนเด็กๆเวลาเราถือบวชไปโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวก็โดนโดนดุ
อ่ะ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัดนะครับไม่อยากใช้คำว่าคับแค้นแต่อึดอัดเพราะว่าแน่นอนพ่อแม่เราเนี่ยสอนให้เราอยู่ในหลักการอิสลามเราก็ต้องบอกเราก็บอกเราว่าอิสลามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหลักการดีนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เราไม่สามารถตอบให้มันดูฉลาดให้คนอื่นฟังได้ใช่ไหมครับแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าอัลเลาะห์เนี่ยได้ทำให้วิทยาการวิทยาศาสตร์มันมาตอบโจทย์ที่เราตอบไม่ได้ตอนเด็กเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เพราะว่าเรื่องถือศีลอดเนี่ยมีการทำวิจัยละเอียดมากเลยนะครับเช่นโจทย์ข้อแรกถือศีลอดมีผลเสียสุขภาพจริงหรือเปล่าในคนที่ร่างกายแข็งแรงมีคนทำเยอะแยะครับเพราะว่าคนที่ถือศีลอดเนี่ยนะครับขาดน้ำจริงน้ำหนักลดนิดนึงจริงขาดน้ำตาลจริง ค่าไตอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงจริงแต่ในคนปกติทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่กลับมาปกติได้หลังจากละศีลอดแล้วแล้วก็ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นคำถามแรกที่เป็นคำถามเชิงลบว่ามันแย่ไหมเนี่ยก็ถูกตีตกว่าไม่แย่ในคนปกติ
ไม่แย่
คำถามเชิงบวก แล้วมันดีไหมในคนปกติ
ถ้าถือศีลอด
และถือศีลอด มันก็มาตอบในเรื่องของ if เรื่องกระบวนการต่างๆ ว่ามันทำให้การควบคุมน้ำตาลดีขึ้นจริง
ครับ
มันทำให้ไขมันลดได้จริง มันทำหนักลดได้จริง
ทำให้หนุ่มขึ้นไหมฮะ
เออแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีปัจจัยอันนึงเนี่ยนะครับที่คุณธรรมถามเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยนักวิจัยชาวญี่ปุ่น ชื่อโยชิโนริอุซุมิเขาได้รางวัลโนเบลนะครับจากการทำวิจัยทางด้านเซลล์เนี่ยเขาทำเรื่องของการถือศีลอดระดับเซลล์ คือพูดง่ายๆว่าเขาเลี้ยงเซลล์แล้วลองทำให้มัน
อดอาหาร
อดอาหาร แล้วเขาพบว่ากระบวนการอดระดับเซลล์เนี่ยมันทำให้กระบวนการอันนึงเนี่ยที่เขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า autophagy คือในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันจะมีเซลล์ที่มันทำงานไปมันแก่ตัวไป มันใช้งานไม่ได้ แต่มันก็ไม่ตายมันก็อยู่คาราคาซังอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอทำเอ่อเรื่อง
ครับ
fasting load อาหารระดับเซลล์ขึ้นมาเนี่ย อัลเลาะห์เนี่ยสั่งให้เซลล์พวกนี้มันสลายตัวเปิดที่ให้มันเกิดกระบวนการซ่อมแซมขึ้นมา
หมายถึงว่าเซลล์ที่มัน
มันมันไม่
มันอยู่อย่างนั้นอ่ะขวางคนอื่นเขาอ่ะ
เออมันไม่โตไม่ตายขวางคนอื่นร่างกายซ่อมแซมไม่ได้
อัลเลาะห์ให้เคลียร์
ให้เคลียร์ออกไปแล้วการถือ
แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา
แล้วมีการซ่อมแซมที่ดีขึ้นประสิทธิภาพมากขึ้นสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา
แล้วมันเกี่ยวไงกับหนุ่มล่ะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ถือศีลอดเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือมันมีการซ่อมแซมที่ดีขึ้น อันที่สองเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้บริโภคเยอะเกินไปเนี่ยมันชะลอการเติบโตการแบ่งตัวของเซลล์แล้วมันก็ชะลอการแก่ของเซลล์ไปด้วย
อ๋อ
เพราะว่า fasting if เนี่ยมันเป็นอันหนึ่งของกระบวนการที่เขาเชื่อในปัจจุบันเรื่องของ anti aging หรือว่าการเวชศาสตร์ชะลอวัย
ชะลอวัยอ่า
คนที่ไปหาแพทย์ทางเลือกแล้วบอกว่าอยากจะให้หนุ่มๆสาวๆนานๆเนี่ยนอกจากฉีดวิตามินทำนู่นทำเยอะแยะเนี่ยหมอก็จะแนะนำเรื่องของ
ถือศีลอด
fasting เรื่อง intermittent ไอ เอฟด้วยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่มันก็มันก็มีส่วนนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเรากินเยอะเซลล์เราถูกกระตุ้นเยอะมันก็พยายามโตสะสมและแบ่งตัว แต่พอเรากินน้อยเนี่ยมันชะลอการแบ่งตัว ชะลอการโต และชะลอการตาย ชะลอการเสื่อม
อืมดังนั้นถ้าอยากสุขภาพดีผิวพรรณดีถือศีลอดช่วยได้
ผมชื่ออะไรจริง
แต่ก่อนแต่ก่อนผมไม่เชื่อนะจนกระทั่งผลวิจัยตัวนี้ถูกเอามาเผยแพร่สาธารณะแล้วก็มีคนที่อันนี้เอ่ยชื่อได้นะฮะท่านเป็นนายกอบจที่จังหวัดปัตตานี นายกเศรษฐ์อันยุฟรี ก็ไปคุยกับท่านว่าทำไมดูหนุ่มดูอะไรนะบอกว่าท่านถือศีลอดจันทร์พฤหัส ปรากฏว่าการถือศีลอดเนี่ยหลังจากที่พูดก็เอ๊ะก็ไม่เชื่อจนกระทั่งมาเจอผลวิจัยว่าผลวิจัยเนี่ยมันชัดเจนว่าใครก็ตามถือศีลอดเนี่ยนะนอกเหนือจากการผอมสุขภาพดีแล้วอ่ะสุขภาพกายในเรื่องของผิวพรรณเนี่ยก็จะดีด้วย ครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับมีใครถามไหมครับ
มีไหมครับครับ
อ่าไม่มีนะฮะ
ไอ เอฟ พอรู้นะเอา
อาเชิญฮะ
เชิญ